สวัสดีครับ หลังจากที่คุณลูกค้าได้รับรถ NX50 นะครับ มาดูกันว่าการที่จะเริ่มต้นใช้งานครั้งแรกมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ กำก้านกำตัวด้านซ้ายแล้วยกขึ้นครับ หลังจากนั้นกำก้านกำตัวกลางหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ให้แฮนด์มาอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ ใส่สลักล้อครับ แล้วให้ล็อกแบบนี้ทั้งสองล้อ ถอดสลักล้อ แล้วดันล้อออกมาด้านนอกแบบนี้ให้รูตรงกันกับรูเพลา แล้วใส่สลักลงไปแล้วก็ล็อก ปั๊มน้ำมันที่ปุ่มปั๊มน้ำมัน 3-4 ครั้ง เปิดสวิตช์ตัวเล็กให้อยู่ในตำแหน่งออน หลังจากนั้นเร่งคันเร่ง และดึงสตาร์ท ครับหญ้านะครับหมดอย่างนี้เลย